อดบังพัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันนี้ เหตุให้ฮักของห่างฟ้า โชคชะตา พัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอ มีคนปนไอเด็กเมาหาควันจนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้อง เฮ็ดใจ เมื่อบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหา เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นได้ย้อนตำนานอาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้อง
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็มาจัดชุดอีกแล้วนะครับผมปกติจะเป็นแค่ power ตัวเดียวแล้วก็ pre ตัวเดียววันนี้ลูกค้าขอมาเป็นระบบสเตอริโอนะครับระบบสเตอริโอคืออะไรนะครับระบบสเตอริโอก็คือใช้ power 2 ตัวนะครับ เพราะตู้เรามีทั้งเบสแล้วก็กลางนะครับสเตอริโอก็คือตัวนี้นะครับตัวล่างขับเบสด้านซ้าย ขับเบสด้านขวา ตัวนี้ channel นี้ขับกลางซ้ายกลางขวาก็กลายเป็นว่า power ใช้ 2 ตัวสายที่ใช้ต่อทั้งหมดก็ 4 เส้นนะครับถ้าเป็นชุดเริ่มต้นของเราจะ power ตัวเดียวนะครับข้างนี้เบสข้างนี้กลางมันจะเป็นระบบโมโนแต่ลูกค้าบอกอยากได้ระบบสเตอริโอก็จะจัดให้ประมาณนี้นะครับผมก็ต้องใช้ power 2 ตัวนะครับ pre ตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นระบบสเตอริโอนะตัวนี้เป็นเบส15 กลาง 12 นะ power ก็จะเป็นตัวเริ่มต้น MX 1000 2 ตัว ตัวนี้เป็น 600 วัตต์ทั้ง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ pre Bluetooth USB Effect อีกเป็น Echo อีก 1 ตัวนะตัวนี้นะมี sub ในตัวนะก็จะเป็นเบสเป็นกลางแหลมนะครับ แยกกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับเบส15 ตัวนี้ ลูกค้าบางท่านอยากได้สะใจก็อัพเป็นเบส18 เนาะเบสตัวนี้เป็นเบส18 นิ้วนะครับเบส18 นิ้วนะครับผมกลางเหมือนเดิมนะกลาง 12 นะครับ แล้วก็อัพ power นะครับเป็น MX 2000 ตัวนี้ 1000 วัตต์นะครับแล้วก็ MX 1000 นะครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรก็ แจ้งให้นะครับต้องแจ้งว่าเป็นชุด2x2 เริ่มต้นนะครับสเตอริโอนะครับเบส15 นะครับของเราใช้ไม้อัดแท้ทั้งหมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอยู่นี่เดี๋ยวดูขนส่งมารับพอดีของเราจะเป็นแพ็ค นะแพ็คขนส่งออกจากร้านไปแบบนี้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องการขนส่งนะเดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดว่าโปรโมชั่นอะไรอันนี้ลูกค้า พนักงานก็มาขึ้นของที่ร้านนะเพราะร้านเราเป็นตัวแทนขนส่งนะครับชุดนี้ไม้อัดแท้นะครับ2x2 เบส15ระบบเสียงสเตอริโอชุดเริ่มต้นนะครับชุดนี้ 19,900 นะครับ 19,900 ส่วนชุดนี้นะครับอัพเป็นเบส18 แล้วก็อัพ power bass ให้แรงขึ้นกว่าเบส15 นะ ก็จะเป็น 24,900 นะครับ2ชุดนี้ต่างกันอยู่ประมาณ 4-5,000 นะครับผมเพราะว่าเราอัพเบสเป็น 18 นะครับแล้วก็อัพ power นะครับผมราคานี้นะครับผมมีบริการเก็บปลายทางทั้ง 2 ชุดนะครับผมมัดจำเพียง 900 บาทนะครับคุณพี่จะเอา 19,900 มัดจำ900 ก็ไปเก็บ 19,000 นะครับไม่ได้บวกเพิ่มนะฮะส่วน 24,900 คุณพี่มัดจำ900 ก็ไปเก็บ 24,000 นะทั้งเบส18 แล้วก็เบส15 เลือกได้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการต่อด้านหลังนะครับ ที่ pre นะครับมันจะมีรูกลางแล้วก็รูเบสนะรูเบสจะเขียนว่าซับวูเฟอร์นะครับตรงนี้ครับที่มี volume 3 volume เนี่ยคือรู sub นะครับผมแล้วนี่รูกลางนะครับนี่ครับกลางก็มาเข้า power กลางนะครับ เบสก็เข้า power เบสนะครับแค่นี้เองผมจะทำวิธีการต่อให้ทุกท่านนะครับแล้วสายเราให้ไป10 เมตร4เส้นนะผมจะแยกน้ำเงินกับแดงให้เรียบร้อยนะครับน้ำเงินกับแดงนะครับแดงเราเป็นกลางเราก็เข้า power ตัวบนนะครับน้ำเงินเป็นเบสก็เข้า power ตัวล่างแค่นี้ก็เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เปิดได้เลยนะครับสายผมให้ไป10 เมตรทุกชุดนะครับสีระเบิดนะครับไม้อัดแท้นะครับผมประมาณนี้เราจัดโปรโมชั่นส่งฟรีให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครอยากโอนผมลดให้ชุดละ400 บาทถ้าใครโอนทั้งหมดนะ 19,900 ผมคิดแค่ 19,500 ลดไป400 บาทแล้วใครโอนทั้งหมดชุดนี้24,900 ก็คิด 24,500 นะครับลดไป400แล้วใครมารับหน้าร้านลด900นะตอนนี้ผมปัดจับโปรโมชั่นอยู่นะครับชุดนี้นะครับ15 นิ้วสเตอริโอนะครับผมรับหน้าร้าน 19,000 ส่วนตัวนี้นะครับ18 นิ้วสเตอริโอรับหน้าร้าน 24,000 นะครับผมหรือใครอยากจะประหยัดนะครับก็เล่นในชุด 15,900 นะครับเอา power ออกตัวหนึ่งนะครับก็จะอยู่แบบนี้เบสข้างกลางข้างก็ได้นะครับ 15,900 มัดจำ900 เก็บ 15,000 ครับมีผลเหมือนกันส่วนชุดนี้นะครับ ชุดนี้ถ้าเอา power ออกตัวจะเหลือ 19,900 เอา power ออกตัวหนึ่งนะจะเหลือ 19,900 มัดจำ900 เก็บเงิน 19,000 อันนี้เลือกได้นะถ้าเป็นระบบโมโนก็จะถูกลงนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงของชุด เบส18 up power บ้าง ในงบ 24,900 เพลงช้าๆนะครับ ผมจะสอนวิธีการเล่นของทุกคนนะสมมุติว่าพี่สมศักดิ์สั่งนะครับพี่บรรจงสั่งผมก็จะมารีวิวทีละชุดทีละชุดอย่างเนี้ยลูกค้าก็สั่งนะผมก็รีวิวให้ดูอันนี้เหมือนกันนะผมก็เลยวันนี้มีโอกาสได้รีวิว ให้ลูกค้าดูนะหรือใครจะซื้อตู้เบสอย่างเดียวตู้กลางอย่างเดียว power อย่างเดียวเราก็ขายนะเราขายทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าขายเฉพาะเป็นชุดนะเผื่อบางคนลูกค้าไม่มี pre มี power มี power ไม่มี pre เราก็ขายตู้กลางเราก็ขายตู้เบสเราก็ขายนะครับผม
น้องคนขอนแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องแอน อำนาจเจริญน้องพินร้อยเอ็ดคนชื่อกระทิน น้องอรินอยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกุลสาวบนน้องคา สารคามน้องอา สาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องโส ม นครพนมน้องตาล
ก็ประมาณนี้เลยสำหรับ 2 ชุดนี้นะครับสเตอริโอทั้งคู่นะครับผมก็งบอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงแต่ได้ power 2 ตัวนะครับแล้วก็ได้สายไป 4 เส้นยาวนะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบเสียงสเตอริโอมันจะแยกตู้ไว้ซ้ายขวาสบายๆโดยที่ไม่ต้องพ่วงสายนะถ้าเป็นชุดเริ่มต้นอาจจะต้องพ่วงสายนะชุดเริ่มต้นก็เอา power ออกไปตัวหนึ่งนะครับอย่างชุด 19,900 ของเบส15เนี่ยเอา power ออกไปก็เหลือ 14,900 ไอ้ 15,900 นะครับผมส่วน 24,900 เอา power ออกไปตัวหนึ่งก็เหลือ 19,900 เท่านั้นนะครับผมก็ประมาณนี้ลองโทรเข้ามาสอบถามนะอยากได้ชุดไหนแบบไหนเราจัดให้ได้ทั้งหมดชุดอุปกรณ์จัดเต็มอะไรจัดเต็มเราก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางให้ลูกค้าดูคร่าวๆว่าประมาณนี้นะครับผมสนใจก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับเรามีบริการปลายทางให้ด้วยนะครับชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้หรือใครอยากจะดู2x2 แบบ power ตัวเดียวไหมเดี๋ยวผมเอาท้ายคลิปผมจัดให้แล้วกัน สำหรับ 2x2 power ตัวเดียวว่ามันหน้าตาแบบไหนแล้วเสียงเป็นแบบไหนเผื่อบางท่านแบบงบน้อยต้องการชุดเริ่มต้นเดี๋ยวจัดให้จากตรงนี้เดี๋ยวเป็น power 2 ตัวนะผมจะลดเหลือชุดละตัวเพื่อให้ราคามันถูกลงนะเพื่อให้ลูกค้าบางท่านจับต้องได้นะอันนี้แล้วแต่งบลูกค้านะลูกค้าบางท่านงบไม่เหมือนกันบางคนบอกมาถึงเบส18เท่าไหร่นี่ผมตอบไม่ถูกเลยเพราะว่าเรารีวิวไปหลายแบบหลายราคามากนะถ้าลูกค้าบอกเอาผมดู 24,900 สเตอริโอมาโอ้นี่ผมรู้เลยผมดูชุดอุปกรณ์จัดเต็ม 30,000 มาอันนี้ผมจะรู้เลยผมดูชุดพรีเมียม 45,000 มาโอ้โหผมจะรู้เรื่องเลยแต่ลูกค้าบางคนไม่ได้ดูไม่ได้ฟังราคานะครับหรือว่าฟังไม่ทันนะครับก็ลองโทรมาแต่บางท่านบอกผมไม่รู้ราคาเลยอย่างนี้ผมตอบไม่ถูกนะเพราะว่าบางชุดมันค่าไม่เท่ากันอ่ะเดี๋ยวตัดไปชม ชุดสเตอริโอชุด mono มั่ง power ตัวเดียวในงบถูก
เจ้ามาจากแคว้นแดนใดหรือเฮียลงมาแต่ฟ้า ฟังเล่าได้บ่นาหรือต้องใส่ภาษาสอนเขามีอุบัติเหตุเป็นเหตุเหตุให้พ่อกันมาปรากฏกายต่อหน้าจับพลัน
อันนี้ก็เสกเรียบร้อยเหลือ power ตัวเดียวตัวนี้เป็นชุดเริ่มต้นของเรานะครับเมื่อกี้มันเป็นชุดสเตอริโอเนาะอันนี้จะเป็นชุด mono นะครับถ้าเอาเข้าใจง่ายๆนะครับผมชุดนี้จะ 15,900 นะครับเบส15ไม้อัดแท้นะของเรานะย้ำนะเราใช้ไม้อัดแท้นะครับผมไม้อัดแท้ๆนะครับไม่มียุ่ยไม่มีเปื่อยนะครับใช้กันเป็น10 ปีเลยนะครับผมถ้าเป็นพวกไม้ particle นะครับเนื้อยุ่ยนะครับเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ไม้อัดแท้นะครับผมเบส15 นิ้วกลาง 12 นิ้ว power 1 ตัว pre 1 ตัวจุดนี้ก็จบ 15,900 นะครับผมมัดจำ900 เก็บเงินปลายทาง 15,000 คุณพี่ก็ได้เครื่องเสียงไปฟังแล้ว 1 ชุดแต่มันแค่ว่าเบสข้างกลางข้างแค่นั้นเองนะครับส่วนวิธีการต่อวิธีการใช้งานผมทำคลิปให้แต่ละคนอ่ะพอมาเป็น 18 นิ้ว นะครับจะเป็นพอมาเป็น 18 นิ้วเนี่ยก็จะเหลือ power ตัวเดียวแต่ผมจะให้เหลือตัวใหญ่ไว้นะ MX 2000 นะก็จะเหลือ 19,900 นะครับผมก็จะข้าง 1 กลางข้าง 1 เบสเหมือนกันนะครับผม
หรือจะทดสอบเสียง
เดี๋ยวลองฟังชุดของ 19,900 ของเบส18 นะครับผม
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ข้าตะโกตำนานสงกรานต์ อยู่ไกลกันทนที่คิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางปิงวังยมนานรวมกระแสทานสสารใจคน ที่คนอีสาน จินทานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไม่ไหวหัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวัน น้ำโพ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักคอยเทคแค อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมเน่
เธออยู่ไหนจะไม่ถามเลยว่าเธออยู่กับใคร ถ้าฟังเข้าใจแล้วก็ขอแค่รับฟังอาจารย์ใจคงสอง ดีได้ว่าเล่นตบทั้งหมู่